บอสคะบอสเคยทำวิศวกรโตโยต้ามาก่อนใช่ไหมคะแผนกอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ คิว ซี ค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
คิว ซี ก็จะควบคุมคุณภาพรถยนต์ที่ออกมาจากลายผลิตว่าได้มาตรฐานไหมอย่างเช่นมีเสียงดังเข้ารถไหม part ต่างๆมีคุณภาพไหมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรไหมน้ำรั่วเข้ารถไหมเป็นต้น
แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลยังไงต่อบอสมาตรวจรถที่เต็นท์เช่นการตรวจรถเข้าใหม่หรือว่าตรวจรถเวลาลูกค้ามาขายอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็คือมาตรฐานเดิมที่พี่ดูจากโรงงานนั่นแหละและอย่างหนึ่งก็คือพี่ได้เห็นด้วยว่ารถที่มันสวยเป็นยังไงถูกป่ะโครงสร้างเดิมเป็นยังไงเพราะเราเห็นตั้งแต่รถมันยังไม่ประกอบอะไรเลยอะก็คือเป็นตัวเปล่าๆอะก่อนที่จะมีพวกชิ้นส่วนที่แนทเห็นอะจริงๆมันเป็นแค่
ค่ะ
body เปล่าๆนะพี่ก็จะเห็นตั้งแต่แบบตอน robot ที่มันเชื่อมเหล็กเข้ากันเราเห็นอ๋อโครงสร้างเดิมมันอย่างนี้เมสปอตต้องเป็นอย่างนี้ sealer เวลาเขาทำเขาทำแบบนี้เนี่ยเราเห็นทั้งหมดเลยรวมถึง part ต่างๆเวลา fitting เข้าไปอย่างเงี้ยเฮ้ยมันสมควรที่อยู่ยังไงระยะห่าง gap มันเป็นยังไงรวมถึง performance ของรถอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเออเฮ้ยรถมันเร่งเครื่องแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วพี่ก็จะมีการ test ได้ในโรงงานเราจะ test ว่าเออแบบรถ performance ได้ไหมมี noise มีเสียงเข้าไหมอะไรพวกเนี้ยก็พวกนี้แหละทั้งหมดอ่ะพี่ก็เอามาใช้เพราะนั่นคือมาตรฐานที่มันต้องผ่านถ้าไม่ผ่านตามนี้รถก็ออกไปขายไม่ได้
บอสอยู่โรงงานใหญ่ขนาดนั้นมาค่ะแล้วเวลาบอสมาดูรถเองค่ะบอสเคยพลาดไหมคะ
คิดว่าพี่เคยพลาดปะ
ต้องมีบ้างแหละ
ใช่คือช่วงแรกๆที่พี่พลาดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าประสบการณ์พี่ไม่เยอะตอนนั้นพี่ดูรถนานมากคันหนึ่งแบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ยังมีพลาดบ้างเพราะประสบการณ์เราไม่สูงว่ารุ่นนี้มันสมควรดูตำแหน่งไหนแต่พอประสบการณ์เยอะขนาดนี้เป็นสิบกว่าปีอ่ะมันกลายว่ามันกลับกันมันพลาดเพราะความประมาทจริงๆพี่ซื้อรถไปอ่ะน่าจะเฉียดหมื่นคันแล้วนะที่ซื้อเข้านะไม่นับที่ดูดูไปเป็นแสนคันแล้วเพราะว่าจะซื้อได้หนึ่งคันอ่ะดูรถตั้งกี่คันแล้วก็ไม่ล่าสุดพี่ก็เพิ่งพลาดพอเรารู้ว่าเราพลาดเนี่ยเราก็อยากจะบอกลูกค้าตรงๆนะว่าเนี่ยเราพลาดและชี้เห็นว่ามันจุดไหนเราไม่อยากไปหลอกขายเขาว่าเออรถคันนี้มันเดิมเพราะถ้าเราบอกว่าเดิมแล้วรถมันแบบเป็นอย่างเงี้ยพอไม่ถึงเราก็เสียเราก็อยากจริงใจบอกลูกค้าตรงๆว่ามันโดนนะลูกค้ารับได้ค่อยซื้อนะประมาณเนี้ยเออก็เสียใจนะ
แต่ว่าเหมือนบอสเคยบอกว่าถ้าลูกค้าอยากให้บอสดูรถฟรีอย่างเงี้ยก็ดูได้ใช่ไหมคะ
หมายถึงให้ดูสภาพรถที่เขาซื้อมาอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูให้
แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากให้บอสดูรถให้อะค่ะต้องมาที่ไหน
ก็ได้เลยมีสองสาขาเนาะมีที่ชลบุรีเนาะแล้วก็มีที่สมุทรปราการถ้าลูกค้าสะดวกที่ไหนก็แจ้งมานัดมาก่อนแต่หลักๆอ่ะพี่จะอยู่ที่ชลบุรีบ้านเก่าก็นัดเข้ามาที่นี่โอกาสเจอพี่ก็สูงกว่าใครจะรถมือสองติดต่อผมได้นะเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้